สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชาธิตาสุดเพียรนะคะ รหัสนักศึกษา 65370160116 นะคะ อยู่หมู่เรียนที่ 1 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาประมวลผลความรู้นะคะ จากเอกสารบทที่ 5 เรื่องมนุษยสัมพันธ์นะคะ ซึ่งอาจารย์จะให้ตอบคำถาม 5 ข้อดังต่อไปนี้นะคะ ค่ะคำถามที่ 1 นะคะ มนุษยสัมพันธ์คืออะไรและเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ มนุษยสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรือกลุ่มภายในองค์กรนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ 2 ลักษณะนะคะ คือ 1 เป็นมนุษยสัมพันธ์อันดีนะคะ แล้วก็ 2 เป็นมนุษยสัมพันธ์อันไม่ดีนะคะ ค่ะ ซึ่งมนุษยสัมพันธ์อันดีนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์แบบร่วมช่วยกันรู้สึกมีความแบบสัมพันธ์กันในทางที่ดีนะคะ แต่ถ้าเป็นมนุษยสัมพันธ์ในแบบที่ไม่ดีก็คือจะทำให้สังคมขัดแย้ง สังคมเกิดการเห็นแก่ตัวนั่นเองค่ะ 2นะคะ มนุษยสัมพันธ์มีองค์ประกอบและความสำคัญอย่างไร ค่ะ องค์ประกอบของมนุษยสัมพันธ์นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รัตติกรจงวิสารนะคะ ได้จัดไว้ 3 องค์ประกอบนะคะ ก็คือ 1 ต้องมีความเข้าใจตนเอง 2 มีความเข้าใจบุคคลอื่นนะคะ แล้วก็ 3 ต้องยอมรับความแตกต่างของบุคคลอื่น และความสำคัญของมนุษยสัมพันธ์นะคะ เมสมิธอธิบายไว้ว่านะคะ เพื่อให้การคบหาสมาคมเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะคะ เพื่อเกิดความพึงพอใจยินดี แล้วก็ทำให้เกิดความร่วมมือในการทำงานนั่นเองค่ะ 3. การสื่อสารภายในองค์การคืออะไรและเป็นอย่างไร การสื่อสารภายในองค์การนะคะ จะเป็นการสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร และการประสานงานกันภายในองค์กรนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ 5 แบบ แบบแรกคือการสื่อสารจากบนลงล่าง และ 2 การสื่อสารจากล่างขึ้นบน 3 การสื่อสารแนวนอน 4 การสื่อสารแนวทะแยง แล้วก็ 5 นะคะ เป็นการรณรงค์โดยการจัดกิจกรรมต่างๆ นั่นเองค่ะ 4 นะคะ การสื่อสารภายในองค์การมีองค์ประกอบและความสำคัญอย่างไร ค่ะ องค์ประกอบก็คือจะแบ่งออกเป็น 2 องค์ประกอบนะคะ คือ 1 สิ่งที่มองเห็นได้ แล้วก็ 2 นะคะ จะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วก็ความสำคัญของความสำคัญภายในองค์การนะคะ เป็นอย่างไร ค่ะ ความสำคัญก็คือสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานทำให้พนักงานรู้สึกดีต่อองค์กร แล้วก็ทำให้พนักงานรู้สึกผูกพันและมีส่วนร่วมกับองค์กรนะคะ แล้วก็ค่ะคำถามข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นมนุษยสัมพันธ์กับการสื่อสารในองค์การเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะ ค่ะสำหรับมนุษยสัมพันธ์และการสื่อสารภายในองค์การนะคะ มีความเกี่ยวข้องกัน เพราะว่า การทำงานร่วมกันเราต้องมีการสื่อสาร กันนะคะ การสื่อสารก็อาจจะเป็น จาก พนักงานธรรมดาสื่อสารผ่านเอกสารขึ้นไปให้ประธานบริษัทเซ็นหรือว่าจาก เป็นการสื่อสารจาก เจ้าของบริษัทลงมาถึงพนักงานข้างล่างนะคะ ซึ่งมันต้องใช้การสื่อสารและการทำงานทุกอย่างต้องใช้การสื่อสาร และต้องมีมนุษยสัมพันธ์อันดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้การทำงานเกิดความราบรื่นได้ แต่ถ้าเรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ไม่ดี การทำงานและการสื่อสารก็จะผิดพลาด ทำให้เกิดความขัดแย้งได้นั่นเองค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ